สวัสดียังออมตังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะไปไหนกัน
ไปซื้อของเล่นค่ะ
ของเล่นไปซื้อทำไมถึงจะไม่ได้ซื้อของเล่นครับวันนี้ พี่สินบอกพ่อสิ เพราะอะไรเราถึงไม่ได้ซื้อของเล่นกัน เพราะพี่สินตัดผมใช่ไหม
ได้ไปตัดผม
พี่สินต้องไปเลือกเลยนะวันนี้พ่อมีงบให้
ไป ตั้งใจผม
10,000 บาทวันนี้ตัดผมเลยนะเยอะไหม
เยอะมาก4 บาท
เยอะมาก4 บาทเหรอ
ตั้งดู ลูกแก
ความจริงพ่อก็ล้อเล่นหรอกพ่อไม่ซื้อให้หรอกแพงๆขนาดนั้นนะ
มีมี
พ่อขี้โม้เลยหมีพี่ตังอยากได้หมีเหรอ
มี มีมีมี ดูมีดูมีได้
อยากได้หมีเหรอหมีตัวใหญ่ไหม
รู้ใจ พ่อครับ แม่ แม่ แม่แม่พูดพ่อได้รู้เรื่องเลยเหรอ
เดี๋ยวพ่อไปขึ้นรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราขับรถออกจากบ้านกัน
พ่อขอ
จะหนีแม่ไปถ้าแม่มาช้าเราก็จะไม่ให้แม่ไปด้วยใช่ไหม
นี่เฉยๆ
เงียบเงียบเหรอ ใช่เราจะไปซื้อของเล่นกันใช่ไหม
ใช่
แต่เมื่อกี้แม่โทรมาแล้วแม่บ่นพ่อแล้ว
แม่บุญพ่อ
ว่าพ่อไม่รอแม่เลยโดนด่าเรียบร้อย
ลุงก่อนเรียบร้อย
แต่เรากลับไปรับแม่ก่อนเนาะ
ลุงขับไปรับแม่อ่อนเนาะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อของเล่นกันที่ไหนดีพี่สิงห์อยากไปที่ไหน
เอาอยากไปที่ชื่อของเด่น
เมกะบางนาไหม
ไม่เอา
หรือว่าจะไปซีคอน
ไปที่ห้องที่มีซื้อของเล่น
หรือจะไปพารากอน หรือจะไปดูโดเรมอน เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปดูกันยังตัดสินใจไม่ได้รอแม่มันมาก่อนบ่นชิบหายแล้ว แค่โกนหัวลูกนี่ก็บ่นแล้วใช่ไหม
ไปดูกัน
ต้องฝากไลค์เปล่ากดไลค์เปล่า
กดไลค์กดแชร์
เก่งมาก
กดแชร์ แชร์
ไปเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปรับแม่มันก่อนแม่บ่นแล้ว โอเค มาถึงไหนเนี่ย
เราจะไปซื้อของเล่นแล้ว
ห้างชื่ออะไรรู้ไหม
กดแชร์กดไลค์
เมกะบางนา
แล้วจะลงหน้า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ไปจอดรถแล้ว โอ้โหหัวใสจริงๆเลยใช่ไหม ดูแหละครับ
ดูอันนี้ ดูคนดูหน้าคน
ออมตังเดินล้มยากเลยนะเนี่ย
เดินลากเท้าเลย
ไม่ต้องรีบค่อยๆเดิน
โอ้คนน้อยมากเลย หรือเพิ่งเปิด ต้องรอสักหน่อย เดินนำไปแล้ว มาถึงแล้วทอยอาร์ต โอ้โหเด็กๆเดินเข้าไปไม่รอเลยไปไหนแล้วเนี่ย
บ้านเพื่อนถึงเล่นเมื่อเช้ากับน้อง
เข้ามาไหนคะดูเลยค่ะ พี่สินมาดูอะไรเนี่ย
มาเอารถก่อนพี่สิ
ให้ลูกเลือกดีกว่ามั้งมันเยอะนะ
รู้แล้วว่าจะเอารถไปเล่นตรงนั้นเฉยๆ
อ๋อ
นี่ตรงนี้
เอาอย่างนี้เราก็ต้องมาซื้อก่อนเหรอซื้อรถก่อนเหรอ
ใช่ไม่งั้นมันไม่มีรถให้เล่น
เอารถที่บ้านเราก็มีไม่ได้มา
ก็ใช่ไง เขาก็จะมาเล่นอย่างเงี้ยแหละ
ฮอตวิล
นี่ฝั่งนี้ก็มี รถบัสรถ ดูซิมีอีกไหม เอาอันไหนเลือก
ห้องไหนครับ
ชอบ
จะบอกนะชอบหมดเลยอ่ะ
อันนี้
อันนี้เอาโอเค มันจะมืดหรือเปล่า ไปจ่ายตังค์ก่อน
เอาตังเอาไหน ให้พ่อดูดิอันไหน
พี่สินพี่สิน พี่สินครับออมสินครับ
ดูการ์ตูนใหญ่เลยเหรอ
อันคือตัว
เอาไหนอันนั้นเหรอ
นั่น
สีชมพูไหม
เอาคันนี้
นี่รถแข่ง
เอาคันไหนเลือกเลย
เอาคันนี้คันนี้
โอเคเอาไปจ่ายตังค์
ไหนให้พ่อดูดิ สวยไหมเนี่ย
สวย
เอาสีดำเหรอ
เอาสีดำ
รวมตังเดี๋ยวอมตังไม่เล่นแล้วนะอมตังจะดูการ์ตูนหรือเปล่า
เอาอันนี้เอาคันนี้
นะ
เอาสีด
เขาเอาไปสองคันสองคันมันจะได้ไหลพร้อมกัน เราไปใส่คันมันจะได้ไหลปล่อย
ำเอาคันนี้ ไม่เอา เอาไปไหลของคันนี้
เอาไป จ่ายตังค์
นี่ ได้ของคันที่แขกกัน
จ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยมาเล่น
โอ้โหสบายมากเลยซื้อรถคันละ99 บาทโอ้โหพ่อกำไรเลยเนี่ยได้ตัดผมออมสินด้วย
เอาตังค์เอาสิมาตรงนี้
ติดติดแล้ว
แล้วก็จะนั่งอย่างนี้ไปชั่วโมง เข้าเลย
โอ้โห ไหนบอกจะซื้อ10,000
99 บาท
โอ้โหซื้อถูกมากเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อใหม่ได้นะนู่นพี่สินไปดูรัง
ให้มันดูดิ
มาเวลแล้ว ไปรังรถเขาก็โชว์
ไม่มี
ไปดูรางเขาก็โชว์ก่อนป่ะ ไปออมตังมานี่แล้ว
เอาไปไหนอ่ะ ไม่จ่ายตังค์ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวไปจ่ายมันไปดูของเล่นบอกให้มันไปดูราง
ก็ซื้อให้มันเล่นก่อนดิแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อเพิ่มก็ได้มั้ง
แล้วให้ดูก่อน มานี่
ไปดูไหนอีกเนี่ย
นี่สิ
โอ้โห
นี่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 รางรถนี่
โอ้โหวันนี้พ่อน่าจะโดนหลายตังค์นะเนี่ย
มานี่ไง สินออมตามซุปเปอร์วิงนี่ ตามซุปเปอร์วิง
แม่ไม่เข้าข้างพ่อเลย
นี่ดูก็ตัดผมลูกแล้ว
โอ้ โห
นี่
ซุปเปอร์วิงที่บ้านเรามีครบชุดแล้วนี่
ซุปเปอร์วิงเลย
ไม่เอา จะเอารถอย่างเดียว
เอ อเก่งมาก พี่สินบอกจะเอาชุดอย่างเดียว
ก็ไปจ่ายตังค์ไงแล้วเดินไป
ตาไปจ่ายตังค์ไปเดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่
ไม่แต่อยากจะดูลงจอดรถมันก็
ที่ใครจะ
ไปเล่นก่อน
น่าจะแบบ อยู่คนนี้หน่อย
แล้วไอ้รางรถอย่างที่ลูกมันเล่นมีไหม
รถก็มี
ไม่ต้องไปดูไงก็ถึงจะบอกว่าต้องไปดู
รถพ่อ
มาจ่ายตังค์
เธอก็มี
ไปจ่ายตังค์
กับ รถก็มี
เดิน วนไปก็วนมา โอ้โห ของเล่นเยอะจริงๆอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้ขนมขนม
แม่ขอรู้อารมณ์หน่อยดิ แม่ขอเขียนนิดนึง
มีแมสด้วย
ไปจ่ายตังค์
มา
มา
จ่ายเงิน
มีบัตรสมาชิกไหมคะ ไม่มีค่ะ
เขาสมัครได้ส่วนลดอะไรป่ะครับ
สะสมคะแนนค่ะ สะสมคะแนน
อ๋อ
นะเธอนะ
อืม โดนัทเหรอไหนไปชี้ดิ
จะเอาขนมนี่ไงอาทิตย์เด็ก
หิวแล้วเหรอ
จะกินขนม
ไม่ ไหวรถ
จ่ายตังค์เรียบร้อย200เท่าไหร่นะ
200
79ไปออกมาทางนี้ออมตังไปทางไหนครับ
ไปมา
โอ้โหวิ่งกันไม่รอพ่อเลย พ่อเดินจะไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหเร็ว
รถเลย
อ๋อขึ้นปล่อยตรงเนี้ยเหรอ
คุณเปิดตรงนี้แบบเนี้ย
อืม
เปลี่ยน
ไหนลองดิ
เล่นเป็นไง
โอ้โหมันสูงไปไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัว
หลบดิ อ้าวไม่วางล่ะ
มาเดี๋ยวแม่เถอะให้เอาลงมา แม่เถอะไปใกล้ๆก่อนไงเอาอึ๊บมานี่ไง
เอาไว้ตรงนี้
นี่มาดูน้องนี่ดูน้องนี่
อ่า
อึ๊บอ่ะ ปล่อยลงไป ปล่อยลงไปเลย
โอ้โห คว่ำไปเลย ออมตังปล่อยไม่เป็นเหรอไปแล้ว
นู่นไปนู่นแล้วลูก
อืม
มาที่สุดแล้วไปตรงนี้ เออเอามา ไป แม่จับไว้อยู่ไม่ต้องกลัว ไปปล่อยเลย
ปล่อยตรงตรงนะ
ปล่อยเลยครับ
หนึ่งสองสาม ปล่อยสิ ปล่อยเอ้ยไปแล้วอีกคันหนึ่ง หนึ่ง ไปแล้วโอ้โห
เราไปเอาของ
อืม ไม่แย่งเอาเคลี้ยงอีก ตังเรานี่นะร้ายจริง
ที่อยู่
ๆอืม โอ้โห อือหือลำตังปล่อยไปแล้ว
พี่สินปล่อยข้างล่างนะลูกจะได้ยืนดูด้วยว่ารถมันไหลไปยังไง เออปล่อยตรงที่จอดอ่ะ
อืม
นี่ปล่อยตรงเนี้ยเนี่ยที่เรายื่นมือได้เนี่ยตามไปหยิบรถมาลูก
จุจุจุ
นี่มายืนตรงนี้สิ
ถึงไหม
เอออ้าวไปเลยปล่อย
ต้องเดินนั่นน่ะ
อืม
อ้าวไปเลยหนึ่งสองสาม
ไป
ไป ปล่อยเลยครับ ปล่อยไปเลย
กลัวน้องแย่
น้องไม่แย่งน้องก็มีของน้อง
เราไม่แย่งหรอกน้องมานี่แล้วปล่อยเลย
ไปแล้ว
โอ้โห
พ่อสองคันที่รถไปแรงมาก
โอ้รถออมตังคว่ำแล้วเนี่ย
เอาไป
ถ่ายไม่ทัน
ตรงนี้นะ
ปล่อยหนึ่งสองสามแล้ว
อันนี้รถเก๋ง
โอ้กระบะ
รถกระบะเหรอ
อืม ปล่อย ปล่อยคือแล้วพ่อรออยู่พ่อรอดูดิ
พ่ออยากไปกันสองทาง
ได้เลย แซงมาแล้วโอ้
แล้วก็
อืมดังปล่อยมั่ง
อย่าเพิ่งมาแข่งกัน
พี่ศิลป์แล้วก็ปล่อยไปสิของน้องอันของตังอันเออ
เรามาแข่งกันมาแข่งกัน แข่งกันมา
ปล่อยหนึ่งสองสามแล้ว
ต้อง
โอ้ยตังแซงไปแล้วตังแซงไปแล้ว ตังแซงแล้วโอ้ยอมตังชนะพี่ศิลป์แล้ว
นี่ ไปเอา เอาใหม่ เอาใหม่ ครับครับบอย เอาใหม่
สงสัยเล่นอยู่นี่เป็นวันแล้วมั้งเนี่ย
บอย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 
อืม อ่ะไปไหนแล้วล่ะ พี่สินไม่เล่นแล้วเหรอ
เล่น ค่ะ
ปล่อยมา โอ้โห ตังปล่อยแรงมากเลย โอ้โห
นี่จะไปเอาที่ รถทั้งหมดทั้งครบ
อืม อืม
ไม่ได้ ไปไปไป ไป ไป
อืม
เย้ เต็มแล้วนะ ขอบคุณจ้าขอจง ชนะ ขอบคุณนะ รถกระบะแดง อ่อน แล้วก็แบบชนะ
อืมรถกระบะชนะเลย นี่ลูกมาเล่นไม่เลิกเลยเราหนีมาดูของเล่นอย่างอื่นมั่ง อื้อหือของเล่นเยอะแยะไปหมด นี่เลโก้ มีแต่ของเด็ก5 ขวบอันนี้ โอ้โหเพียบเลยเลโก้ นี่จะเดินทั่วไหมเนี่ย เอออันนี้น่าเล่นเนาะ มันจะเล่นไหมหรือจักรยานที่บ้านมันก็เยอะแล้ว ซื้อไปมันก็จะซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย ของเล่นเพียบเลย เกิดเร็วไปหน่อย โมโนโพลีเกมเศรษฐี เยอะไปหมด วนมาทีโอ้โหเลโก้ Star Wars ด้วยสมัยเด็กๆนี่เราไม่มีนะตอนเราเด็กๆ เอาไปเล่นกับลูกอันนี้มันยังเล่นไม่เป็นแน่เลย เดินดูดิ อ๋อ โอ้โหเพียบเลยดูพวกนี้ก่อนดีกว่า ใครอยากรู้มันเยอะขนาดไหนลองมาเดินดูเองแล้วกันนะครับ Toys R Us สาขาเมกะบางนาโอ้โหขนาดเราเดินเรายังชอบเลยนะ เป็นยังไงพี่สินเลือกของเล่นได้หรือยัง
เลือก
ปลาหลามเนี่ยอันนั้นน่ะน่าสนอยู่
ไม่ใช่
เอาดู
ไม่ใช่
พี่สินไปเอา
ต้องเอา Baby Shark เหรอ
โรงจอดรถไหมฮอตวิวอ่ะเอาไหมแล้วก็ไปเอารถที่บ้านจอด
อย่าเอาอย่างนี้
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเครื่องบิน ดำน้ำนี่เรือดำน้ำ เอาเลยค่ะ ยายแล้วกันนะยายแล้วกันนะ
ตังเอา Baby Shark เหรอ
เอามีค่ะ
เอาไดโนเสาร์ตัวนี้เหรอ หืม ใส่แว่นด้วยเหรอ
เล่นตัว
อุ้ย
เล่นตัวเล่น เล่นตัว
เลือกได้หรือยังออมสิน หืม
มี
ยังเลือกไม่ได้ยังเลือกไม่ได้ ไปดูร้านอื่นไหม
ก่อนก่อน มีอา งูปลา หลาน นะคะ
หืม เดินหายไปแล้ว พี่ศิลป์อยู่ไหน
ได้ไหม
เออออมตังก็ซื้อ Baby Shark แล้วนะ
นะคะ กากา อาบน้ำนะคะ
พี่ศิลป์แล้วรถที่แม่ซื้อให้เมื่อกี้ไปไหนที่พ่อซื้อให้น่ะ ออมสินเนี่ยเดินสุ่มๆคนเดียวเดี๋ยวหาย เดินรอพ่อด้วยรู้ไหม ไปเดินตรงไปรอพ่อด้วย ใช่อันนี้ไหมเนี่ยที่พี่สินจะเอาเนี่ยพี่สิน เนี่ยสิงโตเนี่ยใช่ไหม
เลย
สิงโตช้างลิงอันนี้เปล่า ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ก็หยิบมาเลย
นี่ไง
หยิบมาไปจ่ายตังค์
ไหนสิงโตช้าง
นี่ไงนี่สิงโตนี่ไงเนี่ยนี่ใช่ไหมเนี่ยสิงโต
ช้าง
นี่แรด ใช่ไหมนี่ลิงใช่ไหม
อย่า เอา
เอาอันนี้หรือเปล่า
เอานี้
อ้าวนี่ก็ไปจ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์ก่อนถึงจะเล่นได้ไปเดินไปออมตังไป ออมตังเอา Baby Shark ใช่ไหม
มามีแล้ว
แม่เหนื่อยแล้วแม่หนีแล้ว
จุดจุดจุด
มาจ่ายตังค์ปิ๊บปิ๊บ
ว่าลองจุดจุด
เอาอันนี้แล้วนะ อ้าวถือไปได้ไหมเนี่ย
มันหนักเกินไป
ไปเดี๋ยวไปจ่ายเงิน นี่ซื้อของเล่นเสร็จก็มาร้านตัดผม skinhead ได้ไหมครับเนี่ย
ตัดน้องอะค่ะ เอาข้างหน้า
ได้ครับเก็บปลายมันออก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านหน้านี้อยากได้แบบเต๋อๆไหมครับ
เอาเต๋อๆไหม
หน้าม้าเอาน่ารักอ่ะ
แบบรูปเดิมใช่ไหมแบบนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ไหมเนี่ย
ถ่ายหน้าน้องแป๊บได้ไหมครับ ได้โทษนะ ถ่ายเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกที นี่ร้านตัดผม สินเล่นสไลเดอร์นู่นออมตังอยู่นู่นเห็นไหมตัดผมอยู่ แม่ยืนเฝ้าอยู่ ให้พ่อเฝ้ากลัวโกนหัว พี่สินไม่เล่นสไลเดอร์เหรอ
เหนื่อยแล้ว และสัตว์ของที่อยู่ไหน
หิวข้าวยัง
และสัตว์
นี่
เก็บไม่ได้
พี่สินหิวข้าวแล้วจะกินพิซซ่าใช่ไหม ออมตังยังตัดผมไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเราสั่งพิซซ่ารอน้องก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเรารออยู่ที่นี่
ไม่จะเอา
อ๋อลุกมาเอาของเล่นเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวรอน้องมาเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะครับ เนน้อยกิน โอ้โหกินเบคอนซะด้วย ยังไม่มีใครมาเลยรอก่อน อร่อยไหมรอน้องอยู่ใช่ไหม หนูกินไปก่อนอร่อยไหมล่ะ
แล้วพ่อค่ะตรงนี้พ่อจะเห็นน้องชินหรือเปล่า
เห็นสิครับ
เห็นเหรอ หมาไม่เห็นพ่อตรงนี้เลย
พี่สินเห็นพ่อยัง เห็นพ่อยัง ถือเองเลยเหรอ พี่สินถ่ายอะไรดูดิ
ดูวิว
ดูเสือดูสิงโตดิ เห็นไหม
เห็น
โอ้โหถือเองเลยเหรอ
ถือเองแล้วยังกัด ก็วิวด้วย
มีวิวด้วยเหรอ
วิวชมกัดวันนี้ตังยัง
มาให้พ่อก่อนพี่สินกินก่อนนะมากินก่อนกินอะไร
กินผักอย่างเดียว
กินผักเลยโอ้โห กินผักอร่อยเลยเหรอ เก่งมากเลยกินรอน้องไปก่อนนะเดี๋ยวน้องมาหิวแล้วสิเนี่ย อื้อหือ
ตรงนี้มาตอนนี้เขายังไม่เปิดไฟเลย
ใช่ยังไม่เปิดไฟเลยตอนสินมา อืม ออมตังคนสวยของพ่อมาแล้วเหรอคะออมตัง
โอ้ยร้อนไหมลูกเอานี้สิ
ตังดูหน่อย โอ้โหตัดผมน่ารักเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
หิวแล้วเนี่ย
ๆร้อนไหมเนี่ยอ่ะ
สั่งพิซซ่าสลัดมาสินกินเบคอนอยู่คนเดียวเลย
อืม
นะคะ แดง
เขาบอกว่า
แม่ครับ
คน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหกโอ้โห
คนที่
รีบรีบรีบ
คนที่ที่หัวโล้นๆใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเมื่อกี้เห็นป๊าป๊าบอกว่าตัดไปเองแล้วไถไปเองแล้ว
อื้อหือ หิวหน้าดู
อืมหิวสิ
พี่ศีลเดี๋ยวหกครับ
เด็ก ทำเหมือนพ่อทำตาม
เดี๋ยวพ่อทำให้ดีกว่ามา
อ่ะตักให้แม่หน่อยอ่ะ
ตักให้แม่ตักให้แม่
หิวอ่ะหิวก็กิน
หิวก็กิน
แม่ไม่เอา
เป็นไรอร่อยไหมคะ
อืมดูทำหน้าตัก
ไม่เอาจานอันนี้
อ่ะโอเค
ตังอร่อยไหมคะ
ไม่สั่งอะไร
จริงๆเอาจานจริงๆแม่อยากทำเอง
ก็ไม่รู้สั่งอะไรนี่มันก็ใหญ่เยอะแล้วไง พี่ศีลทำดิ
ไม่ได้
แล้วบอกอยากทำเอง
น้ำอ่ะมีน้ำ
สั่งมาเองไม่ได้สั่งให้
อ่ะตักสิ
อยาก
ออมตังกินข้าวก่อนค่ะ
ถ่าย อยากถ่ายรูป
ไอติมด้วย
อยากถ่ายรูป
กินอะไรเยอะแยะ
อืมมันก็
ถ่ายรูปดูวิว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรกินก่อน
หมดแล้ว
กินก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากัน
หมดแล้วเดี๋ยวกินน้ำ
นัวแล้ว กินพิซซ่าเสร็จแล้วก็มาต่อสเวนเซ่น
เอาไหนคะ
ดูดิมีตัวอะไรบ้าง
ขึ้นเอาในทีเล็ก
ตกลงพี่ถินจะเอาคอยาวหรือทีเล็ก เอาอันนี้ใช่ไหม
ทีเล็ก
แล้วตังเอาอันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เอาคอยาวให้มันดูด้วยเหรอ
ไข่
มันดูไปแล้ว อืม เอาไหน
เอาไหนครับ
พี่สินเขาตอนแรกเขาจะเอาอันนี้แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้อ่ะตาเอาไหน อันนี้นะ
มันถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขอโทษนะคะ
ครับผม
สองแบบเอาสองค่ะ sorry มาคาเดเมียหนึ่งแล้วก็
อืม
คุกกี้แอนด์ครีม
เลือกได้ยังถึงเอาอะไร
เอาพวกแบบนี้สีเหลืองแบบนี้
เออ
เอาพี่เอาใหม่ อันนี้ใส่ถ้วยนี้เลยนะคะ ใช่ค่ะแต่อันนี้แบบตัวชงมา
กล้วยก็กล้วย เป็นยังไงครับอร่อยไหมครับ
อะไรเด็กๆกินไอติมกล้วยอยู่นี
อืม อื่ มโอ้โหใส่ทีเล็กด้วยเหรอ
ใส่ชิ้นเล็กด้วย
อร่อยไหมครับออมตังขา
กล้วย
อืม
กลับเปลี่ยนเป็นสีเลย
อืมเป็นไงกินพิซซ่าเสร็จแล้วก็มากินไอติมอีกใช่ไหม อืมวันนี้เสร็จแค่นี้แล้วนะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะ
ไว้เจอกันใหม่ที่บ้านนะ
อื
กดไลค์กดแชร์
ม อืมเก่งมากเลยครับ